เออระวังท่อ ฮารุพึบนะ อุ้ยมีร่องนะที่เขาบอก
ดึงหนูให้ทัน
ตรงไหนนะครับ ตรงไหนนะคะ อุ้ย
เราไม่ไปดีกว่าไหม
<laughs> เออร่องจริงอีสัตว์ร่องจริง
อุ้ยมันดูดจริง บอกว่าหนูไลฟ์สดอยู่
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
นี่ไงนี่ไงพี่เขานี่แล้ว
ร่องจริงตรงนี้
ไหนลองทิ้งตรงไหน
ร่อง
มา
ตอนนี้นะคะ ทางทีมงานช่อง8หุยเหมือนผู้ประกาศข่าวเลย คือตอนนี้ทางทีมงาน ช่อง8ของเรานะคะกำลังเข้ามาที่โรงเรียน บ้านไม้ขน
ได้ครับ
ชื่อโรงเรียนบ้านไม้ขนเนาะ
น้องๆไปก่อนไหมไอ้ชมพูไปก่อนดีกว่า ได้เลย จับขอบกัน
อ่ะแป๊บนึงนะฝากแน่
ต้นไม้ลุง
บ้านไม้ลุง
ได้ไหมครับ
บ้านไม้ลุงขน
อ่ะชมพูระวัง
แต่รถก็ไปพี่ใหม่แต่รถก็
แต่รถไปแล้วนะ
มันดู
ไม่ต้องเดินก็ได้ชมพู ต้นกล้าไง
ชมพูเอาละ
เอ้ย บ้านไม้ลุงขนโอเค บ้านไม้ขน <laughs> ไม่ใช่หนูจำชื่อโรงเรียนไม่ได้เนี่ยเราดูดิเหอะว่า รถเข้าไป รถตรงในที่นี้คือรถแบบ ย่ำกันครึ่งแข้งอยู่ เนี่ยทีมงานก็ต้องใส่บูทเข้ามานะคะ
ยังไงนะพี่โจยังไงนะคะ
บ้านไม้ลุงขน ทานข้าวด้วยนะขอบคุณค่ะ
เนี่ยพี่โจถ่ายตรงนี้ก็ได้ โอ้ยน้องๆมาเต็มเลย
เนี่ยเด็กๆลูกเสือน้อยของพี่ หรอน้องๆมาช่วยเรา ไม่ใช่เราช่วย
มาช่วยเราแล้ว
เด็กๆน่ารักมากเลยอ่ะ
น้องเจฟ
เหนียวเหนียวหนึบๆเลย แม่สายบ้านพี่เอง พี่แพทอยู่ ตอนนี้อยู่แม่สายไหมคะ
ระวังนะทุกคน
ล้างบ้านกัน งานใหญ่มากเลยอะ ทุกคนเห็นข้างในโรงเรียนปะหนัก อันนี้หนักมาก
มา
มันไม่กลับอะ
ตรงนี้จะลึกหน่อย ลื่นเนี่ย
complete พี่โจวันนี้ complete
ข้างในนี่ไม่ต่างกับข้างนอกนะสภาพ น้ำอยู่ข้างในเต็มไปหมด
<laughs> อ๋อพี่โจอยู่ข้างในแล้วใช่ปะสามารถเดินเท้าเปล่าได้เลยตอนนี้
สิวหนูก็ขึ้นมาอีก1 เม็ดนะคะทุกคน
ไปตก
ช่วยเหลือกันช่วยเหลือกัน
ถุงล่ะ เรามอบอันนี้ก่อนหรือไง
ฮะ อะไรนะ
มอบก่อนเลยนะ
มอบ
แต่เราควรจะไม่มีห้ามน้องกับ
อ้าวไกลไกลอยู่เนาะ โคลนฉ่ำมาก เฮ้ย ระวังกันสุดๆเลยค่ะ เมื่อกี้ทำการเปลี่ยนรองเท้าไปแล้ว ตอนแรกอะหนูจะไลฟ์สดตั้งแต่ตอนลุยเข้ามาต้นซอย แต่ว่า มันเหมือนไม่มีสัญญาณนะ มันก็อัดสัญญาณเป็นบางช่วงอะค่ะ บ้านใครครับ อันนี้จะเป็นบริเวณหน้าโรงเรียนบ้านโรงเรียนชุมชนบ้านไม้ลุงขนมิตรภาพ169นะคะ ชื่อยาวนิดนึง ถ้ามีช่วงไหนที่แบบ ชมพูพูดผิดขออภัยทุกคนด้วยนะ โรงเรียนชุมชนบ้านไม้ลุงขงมิตรภาพ169โอเค เนี่ยเราแบบ เอ็นดู น้องๆลูกเสือเนตรนารีของเรานะคะ ดีตรงที่แบบเด็กๆยังยิ้มได้ อันนี้จะเป็นที่ที่3แล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้าเราก็ ใช่ไหมสู้กันมาก เมื่อเช้าเราไป จำนวน 200,000 บาท แล้วก็ถุง เขาเรียกว่าอะไรนะถุงยังชีพเนาะ อีก500ถุง ที่ที่2ก็คือเมื่อสักครู่นะคะ ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะคะ มอบเงินสด 100,000 บาท อันนี้จาก คนไทยช่วยคนไทยด้วยกันเองนะคะ จากทางบ้านที่ ระดมทุน มา ให้กับทางช่อง 8เป็นผู้ส่งมอบให้กับชาวบ้าน ให้กับโรงเรียน แล้วก็ตอนนี้อันนี้เป็นน่าจะเป็นที่สุดท้ายค่ะ แต่ที่สุดท้ายเนี่ยชมพูรู้สึกว่าที่นี่มันหนักสุดเลยแหละ เพราะว่ายังไม่แห้งอ่ะ มันมีแต่โคลน ตอนแรกดูจากข่าวใช่ไหม ร้อนนิดนึง ตอนแรกดูจากข่าว เขาบอกว่าเป็นโคลนเป็นโคลนไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้พอได้มาเห็นกับตาจริง ๆ ก็เลยแบบ โอ้โหกันเลยอ่ะ
ไปโดนแน่อ้วน
เด็กๆ มา คุณครูน่ารักจังเลยอ่ะ โหคุณครู มือเลอะจะล้างน้ำก็มันก็เป็นน้ำโคลนอ่ะทุกคน ขนาดแม่สายยังขนาดนี้แล้วแบบยิ่งถ้าเป็น ที่อื่นที่เข้าถึงยากกว่านี้เขาจะลำบากขนาดไหน
เฮ้ยเป็นเสือไม่ต้องกระโดดออกมาเองได้ดิ
<laughs> พี่โจแซว น้อง โอ้เอ็นดูลูกเสือน้อย หมดแล้วไปอุ้มเนตรนารี เกรงว่าจะพากันจมโคลนนะสิคะ นี่เขาไปรับ อาหารมาแล้วก็ เข้าบ้าน แล้วอากาศร้อนมากทุกคน ระวังลื่นนะน้องภูดูแลตัวเองขอบคุณค่ะ เราค่อยๆย่องไม่ต้องเป็นห่วงค่อยๆย่องค่ะ เอาชุดมาเปลี่ยนด้วยทีมงานแจ้งไว้แล้วว่าแบบน้องชมพูเอาชุดมาเปลี่ยนด้วยนะคะเผื่อแบบมันต้องเปลี่ยนอะ <laughs> ซอยเมื่อกี้เดินผ่านไปก็คือแบบคิดว่าตอนที่ท่วมก็น่าจะมิดหลังคารถเลย ตอนนี้ชมพูอยู่ที่แม่สายนะคะเชียงรายค่ะ อยู่หน้าโรงเรียน ชุมชนบ้านไม้ลุงขนมิตรภาพ169โอเค เมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำมาขอคุณป้าคุณป้าก็ใจดีมากแต่ว่าห้องน้ำก็ตามสภาพอะค่ะเพราะว่ามันเพิ่งจะผ่าน ภาวะวิกฤตมาเนาะน้ำท่วมหนักมา แต่ก็เข้าค่ะเพราะปวดฉี่มาก น้องภูมัดผมไหมคะก็อยากมัดค่ะ ร้อนขนาดนี้จริงๆหนูอยากมัดมากค่ะแต่ว่าไม่ได้เอาไอ้นี่มา ไม่ได้เอายางมัดผมมาไม่งั้นหนูมัดไปนานแล้วพี่เจเค ไม่ได้หยิบมาด้วย ของเขา ของใครมีแต่พวกเรานี่พี่ๆเขายังไม่ได้มัดเลย
ต้องกะเวลาดีๆเพราะว่า
ไม่เป็นไรค่ะหนูทนได้
พี่สบายเพราะพี่สวดลูกทุ่ง เจ๊สั่งมาเมื่อกี้บอกให้เราพักช่วยเขาหนึ่งคืน
อันนี้ต้องรอสักครู่เพื่อที่จะทำการส่งมอบ คิดว่า คนที่ส่งมอบ น่าจะเป็นผู้อำนวยการนะน่าจะเป็นผู้อำนวยการ เอาผมรวบใส่หมวกไหม เดี๋ยวค่ะร้อนหนูร้อนอยู่ยังไม่อยากใส่หมวก เดี๋ยวหนูมัดทุกคน <laughs> ขอบคุณมากค่ะ ทางนั้นฝนตกไหมไม่ตกค่ะแดดร้อนมาก เมื่อเช้ายังหนาวอยู่เลยอะแต่ว่าตอนนี้คือแดดร้อนละ ดูไหมดูบรรยากาศ การสัญจรก็ทุลักทุเล ตามสถานการณ์เนี่ยแหละ แต่น้ำโคลนแบบว่า ยิ่งตรงต้นซอยนะ แบบครีมมี่สุดๆ คือเดินเข้ามาตอนแรกก็ยังไม่ลึกเท่าไหร่ แค่แบบว่า เกือบท่วมรองเท้าแต่ว่าไม่ ยังไม่ท่วมพอเดินลึกเข้ามาลึกเข้ามายิ่งเข้าซอยลึกเท่าไหร่น้ำก็ยิ่งลึกขึ้นเท่านั้นแต่มันก็ยังโชคดีที่แบบว่ามันไม่ได้ขึ้นเลยรองเท้าพอให้ได้แบบกางเกงเลอะกันนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเตรียมอุปกรณ์ต่างๆมาแล้วหมายถึงแบบเตรียมเสื้อผ้ามาแล้ว เมื่อกี้คุณป้าที่ให้ชมพูเข้าห้องน้ำอ่ะแกก็บอกนะแบบว่าพวกอาหารการกินอ่ะ ให้ไปทางนู้นเลยเนี่ยแต่ทางเนี้ยต้องการอุปกรณ์ทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ คุณป้า แจ้งไว้ พอมีลมเข้ามานิดนึง น้ำท่วมปีนี้โหดไม่ใช่แค่น้ำมีคนมาด้วยต้องรีบทำความสะอาดกันแน่นใช่ใช่เนาะที่เขาบอกกันว่าถ้าจะทำความสะอาดบ้านให้ทำตอนมันเปียกๆนั่นแหละเพราะว่ายิ่งถ้ามันแห้งมันก็ยิ่งทำความสะอาดยากมากขึ้นเท่านั้น หรอ คุณพี่ระวังนะ
เข้ารถแล้ว
อย่างนี้มันไม่เข้าท่อไอเสียหรอเข้าไหมหรือเขาไอ้นี่ไว้สูง
น่าจะเปียก
ทุกคนหนูรู้สึกโชคดีมากเลยอะที่หนูได้มีโอกาสมาคือช่อง8อะแบบ เข้าถึง คนลำบากมากๆเพราะว่าก่อนหน้านี้เข้าไปที่ออฟฟิศอะเข้าไปที่บริษัทที่ตึก RS นะคะก็มีการแพ็คคือก็เกณฑ์พนักงานเกณฑ์พี่ๆทุกฝ่ายที่ปกติเขาต้องทำงานนั่งออฟฟิศอะค่ะก็คือให้มาช่วยกันแพ็คของระดมทุนมีเงินระดมทุนจากทางบ้านเข้ามาก็นำของนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะใส่ถุงแล้วก็ เอามาบริจาคซึ่งมันแบบเป็นจำนวนมากเยอะมากๆเลย รู้สึกโชคดีนะที่แบบว่ามีส่วนได้ช่วยบรรเทา คือมันไม่มากก็น้อยอะเนาะมันพอได้ช่วยแล้วมันก็ดีใจ เนี่ยน่ารักเนาะ
แจกไม่หมดให้เป็นร้อยพันเลยเราแจกไม่หมด
คุณครูที่ ใส่ชุดลูกเสือคือเสียสละมากๆเมื่อกี้อุ้มน้องๆลูกเสือตั้งกี่คน
เดี๋ยวเราไปหาชุมชนมัน
เหมือนเป็นจิตอาสาคนหนึ่งอะ
เดี๋ยวให้ ผู้บริหารจัดการเลย จริงๆอยากจะอยู่เนี่ยเขาฝากซองงานศพเลยเนี่ย โอ้ ถ่ายไว้หน่อยนึง ความลำบากก็ไปตาม
ตอนนี้นะคะก็น้องพูเหนื่อยไหมน้องพูไม่เหนื่อยค่ะไม่เหนื่อยเลย หนูแค่มาช่วยเขายกของลงมาช่วยเขาแบบเป็นตัวแทนเฉยๆค่ะไม่ได้มีอะไรเหนื่อย คนเหนื่อยกว่านี้มีอีกเยอะมากเลยค่ะ นึกถึงตอนน้ำท่วมบ้านปี54อ่ะ หนูก็คือผู้ประสบภัยคนหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าแค่มันไม่ได้แบบไม่ได้มีโคลนอะไรแบบนี้ มาแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ก็จะเป็นการส่งมอบนะคะ ทุกคนไปอยู่ในกระเป๋าหนูสักครู่นะ แป๊บหนึ่ง สักครู่เดียว <laughs> เนี่ยโคลน มันเข้าไปข้างในแล้วเหรอคะ <laughs> นี่
คือไม่เหลืออะไรแล้วข้างใน
พี่โจนะคะผู้ประกาศข่าวของเราได้พกคนกลับบ้านแล้ว <laughs> มันเข้าไปข้างในแล้ว เป็นการหันหลังเข้าโคลน <laughs> ไม่ใช่ถอยหลังเข้าคลองนะแต่หันหลังเข้าโคลน วันใดที่ชมพลาด <laughs> วันใดที่ชมล้ม
ไม่กลัวแล้ว ชั่วโมงนี้ไปโหล่ะไม่เข้าแล้ว
ลื่นนะพี่พี
พี่ผมจ๋าฝากถือเฉยๆได้ไหมคะหนูไลฟ์ไป ฝากถือซื่อๆเดี๋ยว
ถือซื่อๆเลยเหรอ โฟกัสที่ชมพูใช่ไหม ปรากฏฉันทำของน้องหล่น
รอเนี่ยรอ เด็กนักเรียน
โอ้ เธอน้องเขาไลฟ์อยู่ ทักทายแฟนคลับชมพูหน่อยสิคะ
สวัสดีค่ะ
เดินดีๆนะกลัวลื่น เดินดีๆนะกลัวลื่น
ตอนนี้เราบุกมาที่แม่สายเชียงรายเลยนะคะ
ไม่ บอกเจมส์ระวังหล่อลื่น
ทุกคนถ้าว่างมาช่วยกันแพ็คของที่ RS Group ได้นะพรุ่งนี้บ่าย
ระวังหล่อลื่น
เออใช่ใช่ใช่
2เป็นต้นไป
คนดู
ต้องการอาสาสมัครจำนวนมากเลย
50,000 มาแล้วบอกเจอใครคะ เจอใหม่
ไม่เจอชมพู
คุณทูไปเทลมีแต่ถ้ากลับไวอาจจะแวะมาก็ได้
ฉันกลัวทำโทรศัพท์น้องหล่นแล้วฉันต้องซื้อ iPhone 16 ให้
ก็เท้าไปทั่วเลอะหมดแล้ว โอ้โห
โอ้โห
ปลีปลี
เบาได้เบาจ้า
รู้ว่ารถแรง
ไอโฟนร้อนมากอ่ะ
เก็บไว้ก่อน
นี่นิว ไม่ใช่ส่งไปให้ปิ๊กแล้ว ไม่ใช่ช่อง8ปันน้ำใจอยู่กับปิ๊ก กี่บาทเนี่ยเดี๋ยวไม่มีตังค์จ่ายนะ
สัมผัสได้ถึงเหงื่อที่มันไหลลงไปที่ขา
เหงื่อหรือน้
ไม่แน่ใจ
อาจจะเป็นโปร
รองเท้าน้องลูกเสือ
ใช้การกลับไปใช้การได้เหมือนเดิมปะ ได้แล้ว
ได้ไหมไม่ได้
ผ้าใบมัน
ทำไมอ่ะรองเท้าอ๋อ
สวัสดีทุกคนนะคะ
ครับ
ทะเลโคลน
โลกคนมากเลยไปเล่าเขาฟังว่าอะไรผมจะมาเขาบอกเขาคุยกับครูอยู่ ก็เลยส่งรูป เราเดี๋ยวให้ครูอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวพี่ดึงขาไม่ขึ้น
โอเค ทุกคนประจำจุด คุณครูมาเลยค่ะ
ระยะได้ไหม
คุณครูตรงนี้ได้นะ
โอ้โห
เจมส์ขึ้นมาครับ
ถ้ากล้องมือถือเขาเลนส์วายอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยว
โซนฝั่งนี้ด้วยนะคะ
ฝั่งนี้ได้นะครับ
วันนี้เราพานักแสดงช่องแปดด้วยนะครับ จะมาฝากไว้เรียนที่นี่หน่อย
นั่นและสเต็ปข้างหลังไม่เห็นเลย
เดี๋ยว
มันสโลปลง
มีป้ายรูป
ได้เลย เบียดกันหน่อยนะคะน้องเจมอาจจะต้องหลังๆหน่อยโอเค เจมอยู่ตรงนี้โอเค
โอ้ย เจมส์บอกเห็นเลยอะ
กล้องไหนเอากล้องไหน
กล้องนี้นะครับ
เก็บไม่หลดหมด
1 2 3 ลูกนะ1 2 3เอวนะครับ1 2 3โอเคครับ
กล้องนี้เผื่อไว้หน่อยนะครับกล้องนี้นะครับ นะครับ1 2 3อีกทีครับ1 2โอเค เอาวิดีโอหน่อยครับ
3 2ครับ บ้านสูตร นะครับขออีกทีหนึ่งแพน5 4 3 2ไปครับ
คุณฉันต้องหยิบเช็คในกระเป๋า
ได้ใช่ไหม
กล้องไหนก่อน
ติดกล้องพี่เอง
กล้องนี้นะคะนี่นะคะ
กล้องนี้นะครับ1 2 3รูปนะครับ1 2 3เรียบร้อยครับ
ขอวิดีโอทีหนึ่งปั๊บ3 2แพน
ย่อขาอีกย่อขาอีก
ผมว่ายิ้มให้หน่อยก็ได้ครับ
สู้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 
มันเก็บเสียงได้แบบกล้องเนี้ย
ใช่ครับ
เก็บได้ใช่ไหม
เก็บได้
สู้ๆเนาะสู้นะครูนะ
มาครับ
ครูสู้ไหมครับสู้สู้อย่างนี้นะซ้อม
โอเค
ซ้อม
5 4 3 2
สู้
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
ระหว่างถ่ายนะ
ผอครับ
มีป้ายก็ได้นะครับ
อ่ะพี่โจค่ะผอ
ให้ผอครับ ขอถ่ายอีกรูปหนึ่งขอถ่ายอีกรูปหนึ่ง
เธอ
นี่อันนี้ถ่ายภาพนิ่งเฉยๆใช่ไหม
ทำนิ่งหนึ่ง สองสาม หนึ่งสองสามโอเค ถ่ายแล้วค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
สู้ๆนะ
แล้วถุงยังชีพมากี่โมง มายัง
มาถ่ายกับดาราหน่อยสิ นี่อยู่ข้างดาราดีกว่า ขออนุญาต ขอเดินไปหน่อย
หนูฝากถือด้วยได้ไหมคะ
มาครับ โทษนะครับ
กายพี่กายอยู่ตรงนี้ดีกว่า
แม่ร้องไห้
แก้มแดงเชียว เรือแบบอมชมพู
ไปนะคะเดี๋ยวไปหาหมู่บ้านแล้วก็มอบถุงยังชีพนิดนึง
อ๋อมีอีกที่เหรอ
อันนี้ทำความสะอาด
มีอีกที่มีอีกที่
หรือว่ามันต้องเอาน้ำออก มันเหมือนมันขังมากเลยนะ ตอนนี้ก็คือตอนนี้ในอาคารก็คือถูเช็ดอะไร
ในอาคารเข้าไม่ได้ค่ะเป็นโคลนหมดเลย
เราต้องทำไงต้องเอารถน้ำมาฉีดป่ะ
ต้องเอาโคลนออกค่ะ
ต้องเอาโคลนออกขูดออกมาแล้วก็ค่อยล้าง แล้วค่อยขัดอีกรอบหนึ่ง เอามี
ได้อยู่ค่ะ ได้
ของที่นี่โรงเรียนเดียว
เหงื่อหนูว่าหนูขอโทษ มันจะเหนียวมือหน่อยนะ ได้ค่ะ
ไม่หนักไม่หนักมาก แล้วพี่เขาส่งอะไรมาให้
ดีขึ้น